เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เรากลับเข้าสู่ 3619 Studio ครับ วันนี้เรากลับไปอยู่เกม Roblox ใน map Retail Tycoon 2 ครับ ในตอนสุดท้าย EP ที่ 4 ครับผม EP ที่แล้วใครยังไม่ดู เดี๋ยวผมขึ้นมุมขวาบนไว้ให้นะครับผม EP ที่แล้วเนี่ย เราไม่ค่อยมีการขยับขยายอะไรกันมากใช่ไหมครับ แต่ณปัจจุบันนี้อย่างที่เห็นครับเงินผมขาดอีกแค่ 600 เราก็จะมีเงินครบ 100,000 มีครบ 100,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งเงิน 100,000 นี้ผมจะเอามาทำการ renovate ร้านเป็น gen สุดท้าย ซึ่งเพราะว่านี่คือ EP สุดท้ายแล้วด้วยนะผมเราจะรื้อออกทั้งหมด และเราจะสร้างใหม่ให้มันสวยงาม ซึ่งมันจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมก็ลองติดตามรับชมเอาแล้วกัน คลิปนี้เราจะไม่มีการฟาร์มแล้ว เพราะว่าระหว่างที่ท่านผู้ชมจะได้ดูคลิปนี้เนี่ย ผมได้มีการ on เกมนี้ไว้มากกว่า 3 ชั่วโมง เพื่อทำการฟาร์มตังจาก 20,000 ให้กระโดดมาถึงเป็นเกือบ 100,000 ตรงนี้นะผมได้ยืนเฝ้าร้าน ยืนดูร้าน ยืนเฝ้าร้าน ยืนดูร้าน ปรับมุมกล้องยืนนู่นยืนนี่มาเกือบ 3-4 ชั่วโมง และตอนนี้เราก็มีเงินแล้วนั้น EP นี้เราจะสร้างกันอย่างเดียวเลย ซึ่งในการสร้างเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะครับผมจะขออนุญาต time lapse ไม่ใช่ time lapse หรอกใช้คำว่า time skip ไปตอนที่ร้านเสร็จ และเดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอชมแล้วกันว่าร้านจะเป็นยังไง และผมจะพาทุกคน walk tour ไปด้วยกันว่าร้านใหม่ของเราหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งเราจะไม่ให้รอนานครับ เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ร้านเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ครับผมร้านที่ผมตั้งใจทำและนี่คือ gen สุดท้ายของร้านเรานะครับผมของ 3619S เนาะซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็สตูดิโอนะครับผมมาท่านผู้ชมจะเห็นด้านขวาแล้วเดี๋ยวเราจะพาทัวร์จากด้านหลังก่อนนะครับผมอย่างแรกเราต้องพาไปดูเบื้องหลังของเราก่อนนะครับผม ตรงนี้คือโรงเก็บของของเรานะครับผม นี่คือเดี๋ยวรถมันก็จะมาส่งของตรงนี้เนาะรังเก็บของเราก็เก็บได้ทั้งหมด 8,500 สต็อกนะครับผมตอนนี้มีของที่สั่งอยู่อีก 5,000 สต็อกเนาะให้ไอคนขับรถไป เอามาอยู่นะครับผมตอนนี้เรามียามเพิ่มมา 2 คนด้วยนะครับผมไม่ได้ไปจ้างเพิ่มมาเพราะว่าที่ของเราเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับผมเงินจริงๆเราเหลือจากการสร้างประมาณ1,000 เดียวเนาะตอนขายไปมันได้ประมาณเกือบ 200,000 นะขายทั้งหมดทิ้งแล้วก็สร้างนู่นสร้างนี้ก็เหลือเกือบประมาณ 1,000 2,000 ได้นะครับตอนนี้ก็ปล่อยขายมาได้สักพักนึงแล้วนะครับมาเริ่มจากจุดเริ่มต้นของบริษัทเราก่อนเลยครับอย่างโซนนี้ครับผมนี่คือโซนของเล่นของเรานะครับผม นี่โซนของเล่นของเรานะครับผมมีเราเรียกว่าเราเริ่มจากของเล่น3ชิ้นนั้นก็คือจรวดโดรนแล้วก็รถนะครับผมแล้วเราก็ขยับมาเป็นตัวของโต๊ะไอ้พวกนี้นะผมก็จะมีโต๊ะโต๊ะไอลานเขาเรียกโต๊ะ ไอลานที่อยู่ในเซ็นทรัลน่ะแม่น้ำแข็งนะครับไอลื่นๆแล้วก็มีโต๊ะปิงปองและที่เหลืออีก2อันน่าจะเป็นโต๊ะอะไรขอดูชื่อหน่อยเพราะว่าของมันมาส่งยังไม่ทันนะครับผม ก็จะเป็น football table ก็คือโต๊ะไอ้นักบอลหมุนๆแล้วก็โต๊ะพูลนะครับผมนี่4อย่างนี้นะครับผมแล้วก็โซนด้านนี้จะเป็น Supply school supply ว่าจะเป็นพวกแฟ้ม พวกเล่มต่างๆ กระดาษต่างๆ ขายเป็นรีนเนี่ยก็จะมีอยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ข้างๆกันเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพนักงานคนที่เท่าไหร่ของเราวะ น่าจะคนแรกเลยปะ ไม่น่าใช่แล้วออกเป็นคนที่2นะครับผม เอ๊ะคนแรกไอ้บ๊อบแจ็คสันนี่พนักงาน พนักงานขน ไอ้พนักงานไม่ขนของพนักงานเช็คบิลคนแรกของเรานะผมก็อยู่กับบูธประจำเขาก็จะเป็นคนประจำอยู่ที่บูธนี้นะครับผมก็จะมีการสแกนอยู่แล้วก็โซนถัดไปตรงนี้ในร้านเดียวกันนะผมเราก็จะเป็นโซนแฟชั่นของเรานะผมนี่โซนแฟชั่นเราก็จะมีรองเท้าเนาะมีหมวกมีรองเท้ามีเสื้อต่างๆกางเกงต่างๆนะก็จะเป็นโซนแฟชั่นซึ่งจะอยู่ในตึกเดียวกันนะครับผมเป็นตึกในสุดนะครับผมออกมาจากตึกนี้ก็จะมาพบกับตึกตรงข้ามครับนั่นคือตึก IT ครับผมตึกนี้ก็จะมีริชาร์ดเนาะริชาร์ดยังนะครับผมยืนประจำอยู่ที่นี่นะผมซึ่งก็จะขายของกับ IT เนาะซึ่งเราเริ่มจากการขาย IT แรกๆเราน่าจะขายหูฟังจำได้ว่าขายหูฟังขาย คีย์บอร์ดขายไมค์นะครับผมแล้วก็ขยับมาเป็นตัวของแผ่นเกมเนาะทั้งสองค่ายว่าจะเป็นPlaybox แล้วก็ Roblox นะครับผมแล้วก็ขยับมาเป็นเครื่องเกมนี่เครื่องเกมของทั้งสองค่ายนะครับผมก็ จะอยู่ข้างๆกับตัวตู้เกมของเขาเลยแล้วก็จะมีนี่ครับผมเป็น พวกออฟฟิศเนาะเป็นลำโพงกับที่บดกระดาษนะครับผมขยับขึ้นมาและถัดมาก็จะเป็นนี่ครับผมแล็ปท็อปแท็บเล็ตแล้วก็โทรศัพท์เนาะแล้วก็ของตัวใหม่ที่เรา จัดจำหน่ายล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้เลยครับผมนั่นคือทีวีนะครับผม television ของเรานั่นเองนะครับจริงๆว่าจะเอา PC มาลงแต่ว่า มันไม่น่าจะทันร้านแล้วร้านมันก็ค่อนข้างที่จะขยายใหญ่มาได้สุดแค่นี้แล้วนะครับก็คือขายแค่นี้นะครับผมนี่คือตึก IT ซึ่งก็ริชาร์ดยังดูอยู่และตึกต่อไปเป็นตึกที่เปิดใหม่นะผมเป็นลายของที่ผมมองไว้แล้วแหละว่า EP นี้ยังไงก็ขายแน่ๆนะผมซึ่งของมันค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะผมสั่งไปแล้วไม่รู้มาส่งยังนะครับผม น่าจะยังไม่มาส่งเนาะเดี๋ยวขอดูก่อน มันดูยังไงวะก็ดูไม่ได้นะต้องรอรถมาส่งอย่างเดียวนะก็จะเป็นพวกเครื่องเล่นต่างๆนะครับผมจริงๆผมอยากรอให้ตัวของมันเต็มนะแต่ว่าใช้เวลานานนะครับผมและอย่างผมมีธุระด้วยเนาะก็จะมีกีตาร์แล้วตรงนี้รู้สึกน่าทำให้บิดน่าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าหรือเบสแล้วก็อันนี้ก็เป็นกีตาร์พวกกีตาร์คาวบอยเนาะกีตาร์คันทรีนะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องเป่าเป็นทุมบาแซกโซโฟนทรัมเป็ตแล้วก็ French horn นะครับผมก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับเครื่องดนตรีที่ผมจัดจำหน่ายมานะครับผมร้านนี้จะคิดเงินด้วยระบบอัตโนมัตินะครับผมไม่ได้จ้างลูกน้องเพิ่มนะครับผม ก็เป็นทั้งหมด3ตึกนะครับผมแล้วเราก็มีบริการรถเข็นแล้วก็ตะกร้าเนาะแล้วเราจะมีถังขยะอยู่ตามจุดต่างๆนะครับผมตำรวจก็พอควบคุมได้อันนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นนะผมที่เราจัดเอาไว้ให้ไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับผมด้านหน้าก็จะมีประตูรั้วนะผมประตูรั้วกันโจรนะครับผมที่จอดรถเราเพิ่มมา1ที่เท่ากับตอนนี้เรามีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ที่แล้วนะครับผมตอนนี้แล้วอันนี้เป็นซอยจอดรถขนของเนาะอันนี้เป็นต้นไม้ที่เอามาตกแต่งนะครับผมเป็นต้นไม้ที่เรามองเห็นถึงการธรรมชาตินะผมจริงๆไม่มีอะไรหรอกครับคือมันว่างก็เลยเอาของวางนะผมแล้วก็มีหลอดไฟตรงนี้เนาะ ก็ตอนคืนร้านจะค่อนข้างสว่างนะครับผมแต่ว่าคงจะอยู่ไม่ถึงกลางคืนให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเนาะร้านเรานี่ก็คือร้านเราเนาะไม่ใช่ร้านแล้ว อันนี้คือศูนย์การค้าแล้วนะผมศูนย์การค้าคือ gen สุดท้ายของเรานะครับผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับซีรีส์นี้อันนี้คือจบแล้วนะท่านผู้ชม EP นี้มันอาจจะสั้นหน่อยนะครับผมคือมันเป็นเชิงนี้นะของเราจะมาแค่โปรโมทเฉยๆว่าร้านใหม่เราสร้างยังไงอะไรยังไง ก็ผมใช้เวลาสร้างทั้งหมดเนี่ยไปประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงเนาะ2 ชั่วโมงนะผมถ้าดูเนี่ยผมจะขึ้นคลิปไว้ให้เป็น timelapse เนาะก็เราก็สร้างไปสร้างมาไปเรื่อยๆนะคือสร้างไปคิดไปมันก็จะมีปัญหาหน่อยนะคือแปลนพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในหัวเรานะครับผมก็ ค่อยๆสร้างทีส่วนทีส่วนจนมันออกมาเป็น gen สุดท้ายของ 3619S ของเรานะครับผมก็ซีรีส์นี้จบแล้วเนาะมีแค่ 4 ตอนจริงๆเนี่ยอยากจะให้มีเยอะกว่านี้นะผมแต่ว่าด้วยเวลาที่กระชั้นชิดเนาะแล้วก็เป็นซีรีส์รองอันสุดท้ายแล้วด้วยนะสำหรับปีนี้นะผมก็ อาจจะสั้นไปหน่อย แต่ผมว่าน่าจะจุใจคนดูอยู่พอสมควรนะสำหรับสาย Roblox ใครอยากดู Roblox ช่องนี้ก็เราก็ได้จัดการไว้ให้แล้ว อนาคตอาจจะมี map อื่นๆมาเล่นอีกนะครับผมซึ่งเป็น map อะไรเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกัน แต่สำหรับ Retail Tycoon 2 ก็ จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วอาจจะสร้างไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนคนอื่นเขาอาจจะมีเงินไม่ถึงคนอื่นเขาแต่ผมว่า4ตอนนี้มีเรื่องราวดีๆนะผมแฝงให้ท่านผู้ชมดูอยู่ว่าผมเหนื่อยแค่ไหนกับการเล่นเกมนี้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะร้านเราก็ให้เดินดูไปแล้วนะผมซีรีส์รองซีรีส์สุดท้ายของปี 2567 นะผมก็ขออนุญาตปิดตัวลงเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมสำหรับ 4 ตอน Retail Tycoon 2 นะครับผมก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ 3619 Studio ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามพันธมิตรทั้ง 4 ช่องทางก็เป็นคุณเมลุนโฟโกเหลาคุณในช่องเซอร์ คุณต้นช่องชิบหายสตูดิโอแล้วก็คุณกาโมช่อง EmptyPerson นะครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามซีรีส์รองอีกครั้งหนึ่งนะซีรีส์รองอันต่อไปจะเจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับผมปีนี้ก็รอติดตาม Stardew Valley กันให้จบละกันนะครับผมแล้วยังไงก็ไว้เจอทีปีหน้าสำหรับซีรีส์รองนะครับสำหรับ EP นี้แล้วก็ซีรีส์นี้ต้องขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันอีกทีโอกาสหน้าคลิปต่อไปครับกราบสวัสดีครับ คือไอ้ตะเกียที่บอกว่าเดี๋ยวจะใส่คลิปตอนที่เรากำลังสร้างให้เป็น timelapse เนี่ยคือไม่รู้จะใส่ตรงไหนท่านผู้ชม เพราะนั้นเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกัน เอาไว้ดูกันเพลินๆเดี๋ยวจะใส่เพลงรอลิฟประกอบเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ รับชมได้เลยครับผม